สวัสดีครับผมวิถีบ้านๆนะ พามาชมโครงหลังคาซ่อนรางนะครับผมเสาห้าต้นนะแต่เป็นเสาคู่นะ นี่ฮะผม ก็คืบหน้าไปเยอะนะครับผมวันที่สี่นะครับของการทำงานนะ วันนี้ นี่นะครับผม สีที่ทาก็เป็นตัวดำด้านนะ ดำด้านนะยังไม่จบเรียบร้อยนะครับผมงานเชื่อมนะครับโครงเหล็กนะ เป็นหลังคาซ่อนรางนะเนี่ยตรงนี้ข้างหลังนะครับผม นี่ฮะ ห้าสิบหกตารางเมตรนะ เดี๋ยวจะมีการเชื่อมตัวเหล็กโชว์อีกทีหนึ่งนะครับผมเหล็กโชว์แบบนี้นะ ซอยเข้าไปใช้ตัวเหล็กตัวนี้นะครับผม หนึ่งคูณสองนะ แปรก็เริ่มขึ้นนะ มาดูโซนข้างหน้านะ ข้างหน้าเราจะใช้ตัวถักเลยนะครับผม ความห่างสิบเซน ซอย ใช้ตัวหน้าสี่สองเส้นเลยนะครับผมความยาวแปดเมตรนะ แปดคูณเจ็ดนะตัวนี้ทั้งหมดนะครับผม แปดคูณเจ็ดเสาห้าต้นแต่เป็นเสาคู่นะครับผมนี่ครับแบบนี้นะ นี่ฮะ เป็นโซนข้างหน้านะครับผม นี่ครับผมแบบนี้นะ เราใช้หน้าสี่หมดเลยนะครับผมตัวบนด้วยนะตัวนี้นะ หน้าสี่หมดเลยนะครับผม ความห่างแปดสิบเซนนะเราเชื่อมห่างแปดสิบเซนนะตัวจันทันนะครับผม ข้างหลังจะไม่มีตัวถักนะเหมือนข้างหน้านะครับผมเพราะว่าข้างหลังเราใช้เสา สามต้นนะข้างหลังเนี่ยครับผมเราก็จะวิ่งเหล็กตัว หน้าสี่ตัวหนึ่งเลยนะเป็นเหล็กกล่องนะครับผมวิ่งตรงกลางตัวหนึ่งเลยนะ อ่าไม่ต้องใช้ตัวถักเหมือนข้างหน้าแบบนี้นะ แต่ข้างหน้าเราจะตั้งอีกไม่สวยนะครับผมแล้วก็มันจะทำให้แคบนะแต่โซนด้านหลังเราตั้งเป็นสามเสาเลย นี่ครับผม สนใจทีมช่างนะครับผมสอบถามเพิ่มเติมนะฮะผมคอมเมนต์มาได้นะครับผมในทุกช่องทางเลยนะครับผม รับงานทั่วประเทศนะ นี่นะครับผม ห้าสิบหกตารางเมตรนะครับผมในการทำนะ ตัวหลังคาซ่อนรางนะครับผมตอนนี้อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะ มาจากนู่นจะอำนาจเจริญเลยนะครับผมอุบลนะครับ ไปทุกที่เลยนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ